ทดสอบทดสอบ <laughs> เอาไม่อันนี้เป็นไมค์นี้ไหมพี่ อันนั้นไม่นั่นบอครับ ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
นี่เนี่ยไมค์นี้คือไมค์หนึ่ง อันนี้ของผมนะไมค์สอง
แล้วทีนี้
สอง
แชมป์ดูที่มอนิเตอร์อันนี้ก่อนไปอันดับแรกเฮาเช็คเสียง
ครับ
เช็คเช็คเช็ค audio in level 95เช็คเช็ค
โอเคครับ
โอเค เฮาก็เลื่อนเช็ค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 นั่นแชมป์เห็นบ่มาเลื่อนขึ้นไปอีก
ทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ
เลื่อน เลื่อนเลื่อนเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปอีกไม่ สวิตช์
สูงสุดมัน127
เช็ค
พอไหมเอาแม็กเลยไหมล่ะพี่แล้วค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาคุมตรงนี้
เลื่อนเลื่อน
หอน
เช็คเช็คเช็ค เช็ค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 
เอา ใส่หูฟังกัน
audio master เอาแชมป์แชมป์ master เอา master เอาเลื่อนขึ้นไปอีก
เอาเลเวล
เช็ค
120
เช็คเช็ค เลื่อนเลื่อนขึ้นไปอีกได้ปะ
ตันแล้ว
ได้แค่นั้นนั่นปะ
ครับ
เช็ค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  ไมค์ audio in 127 127ไปแล้วปะ เช็ค เช็คเช็คเช็คเออเนี่ยเห็นบ่ใช่มันติดสมติดสมน้อยหนึงเห็นปะเอา
อ๋อ
เช็คเช็คเช็คเออเออนี่แหละนี่แหละให้เฮาเบิ่งแล้วบัดนี้
อัน
แล้วบัดนี้เฮาเอาหูฟังมาเสียบนี่ก็ได้ใช่ไหมว่ามันดังดีบ่ดีนี่มาเสียบนี่ audio เอา
เอ้ยสมัคร
มาไอเสียบให้ ไลน์เอาฟังเบิ่งดูบัดนี้เสียงมันพีกมันแตกบ่
หนึ่งสอง
ฟังเบิ่ง
เปิดหรือยังนี่ยังไม่เปิด
เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับวันนี้ผมมาทดสอบระบบเสียง ฮัลโหล
โอเค
หนึ่งสองสามเสียงเป็นยังไงดีไหม
เสียงหนูด้วยบันนี้เด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็น สามสี่ห้าหกสวัสดีครับครับผม
ไปญี่ปุ่นกันครับไปญี่ปุ่น
ช่างว่าอันช่างอันนี้คือหลักๆก็คือให้เฮาสังเกตตรงนี้เด้อ
มาบอกอย่างไก่หูผม เอาครับผมเอาโอเคครับ
ให้มันติดเหลืองแล้วเสียงมันสิน่าสิโอเคอยู่
test test พี่แชมป์ได้ยินเสียงหนูไหม
ได้ยินครับ
ชัดไหม
เบาไปนิด
อะไรนะ
ของยุ้ยไม่
เบาไปนิด
ใส่หูใส่ได้นี้แล้วนะนี่ใส่นี่แล้วนะนี่
ของยุ้ยไม่หยังวะ
จอแล้วนะนี่
ออกไปเช็คเช็ค โอเคโอเคเอาของไอ้ไม่แรก
หนึ่งสอง
เช็คเช็คเช็ค
เอาของก่อนนะ
เช็ค ของไอ้ไม่แรกเช็คเช็คเช็คมันติดสมนิดนึงสิละ
ครับ
แล้วมันเสียงเป็นอะไรเสียงมีน้ำหนักดีป่ะเช็คเช็คเช็ค
ได้
อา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 อูอูอีอี เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค
พี่กรณ์จะเอานุ่มขนาดไหน
ไม่ก็เชื่อมฟังรู้กันเชื่อมฟังเรามันบ่แตก
เทสไหม
มันก็เสียงพี่กรณ์ปกติไหม
มันบ่แตกมันบ่แตกบ่พลิกอะ
ไม่แตกไม่พีครับไม่แตกไม่แตกไม่พีคือเสียงปกติเสียงใสปกติ
โอเค ฮัลโหลเช็คเช็คโอเคเสียงตัวนี้แชมเบิงเสียงตัวนี้ก็ดึงขึ้นอีกนิดนึงดึง ไม่ดึง volume ของเช็คเช็คเช็คดึง volume input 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 input
อันนี้เกี่ยว
capture บ่ capture บ่
อันนี้
นี่ต้องดึง capture เอาขึ้นอีกเช็ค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 เนี่ยเห็นเนี่ยให้มันติดสมนิดนึงเช็ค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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เกี่ยว
ไม่เกี่ยว นี่มันสิเป็นไมค์ ขึ้นนั่น
อ่ะผมกดปิดแล้วทำไมยังดัง
เดี๋ยว ดังป่ะปะเนี่ย
บอ
ฮัลโหลเช็ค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 
อ่ะโอเค โอเคครับ
โอเคยุ้ยลองเบาด้วยล่ะ
มะเขือเทศ เทศไม้
อีหยังอีก
มะเขือเทศพระเทศกระจอกเทศ
ไม่เข้าอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อ
เจ็ด
ไอ
แปดเก้า
ไอไอ ไอยุ้ยไม่ยุ้ยมันเป็นสีแดงหรือสีเขียว
สีเขียวจ้า
แล้วตัวไม่อยู่ไสอยู่หน้าเอิก
นี่
อ๋อ
โอเคผมเพิ่มเกณฑ์ให้
แบบนั้นเลยทำแบบนั้นเลยทำแบบเหมือนจะสัมภาษณ์เลย
โอเค ยุ้ยยุ้ยยุ้ยลองเบาไปเรื่อยๆครับ
พี่กรณ์ก็ต้องเอาไว้แค่ตรงนี้สิ
หนึ่ง สองสาม
เออเอา
ไม่
สี
เพราะว่าเอาเกณฑ์ไหนก็ได้เพิ่มเกณฑ์ถูกใช่ไหม
่ ห้า
โอเค
หก
เออ
เทสใหม่
เออโอเค
อย่ากุ๊กกิ๊กสิ
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ไม่แต่ว่ามันได้ยินเสียง
เอาเพียแล้วดุกดิกแหมแล้วก็ดุกดิกขาได้หางเพีย
โอ้ บอก
เอาติ
โอเคครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับครับผม
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส้มไปไหมพี่กรณ์ส้มไปไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กรณ์ต้องการส้มประมาณไหน
เอาลงอีกนิดเอาลงอีกนิดนึงก็ได้นะมันสิแตกบ่เอาลงในโปรแกรมไหมเออ
-10 หรือว่า -15
เลื่อนลงนิดนึงเออพ่อเออโอเค
อ่า
เช็คเช็คเช็คเออเนี่ยซ้ำนี่กำลังพอดีเช็คเช็คเช็ค
อันนี้กำลังพอดีใช่ไหมครับ
ครับผม
แสดงว่าให้อยู่ประมาณ10ไม่เกิน10 -15
เออครับผมให้มัน
โอเคพี่กรณ์
ให้มันเหลือง
กด
แต่ฮัลโหลนี่เห็นไหมอันนี้มันสิขึ้นหลายโพดเช็คเช็คเช็คลงนิดอีกนิดนึงอันตัวนี้
เอาลงใน
เอาลงอีกเอาลงเออ
นี่นะ โอเคครับ เพราะว่าผมเพิ่ม gain ให้ไป
เช็คเช็คเช็คเออเนี่ยเช็คให้มันขึ้นเม็ดหนึ่ง2 เม็ดประมาณบ่เกิน2 เม็ดไหมครับไอ้
โอเคครับ
LED บ่เกิน2 เม็ดเช็คเช็คเช็คแต่ว่าคันยามบ่แห้งก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
ไม่เป็นไรกับถ้าเป็นผอก็ค่อยลงปรับแล้วเพราะว่าคนอื่นน่าจะเสียงไม่ดังเท่าผอแล้วล่ะครับ
บ่ถึงกับให้มันแดง ครับผม เออโอเคแล้วบัดนี้ ของอาจารย์บิ๊กกับผอก็
อาจจะต้องเร่ง
อาจสิให้มัน balance กันแบบจังซี่นะ
ครับเพราะว่าอันนี้ผออันนี้จันบี
เออโอเคโอเคครับ
<laughs> ผมรู้อยู่ว่าอาจารย์บิ๊กเสียงเบา
โอเค แล้วบัดนี้
อาจจะต้องเร่งอันนี้
มอนิเตอร์เฮาคันเฮาปิดห้องคันเฮาอยากฟัง
ไม่ไม่เปิดหรอกพี่กรณ์มันจะตีกัน
เฮาก็เปิดนิดนิดนึงก็ได้ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คเห็นบ่แต่ว่าถ้าเปิดแฮงมันสิหอนอันนี้เฮา
มอนิเตอร์
off volume ไว้
off เลยครับพี่กรณ์ off เลยก็ได้ไม่เป็นไร
เช็คเช็คเช็ค เออคันยามเฮาอยากฟังเสียงเนี่ยเฮาจะไปหมุน volume ด้านหลังเด้อ โอเคแล้วบัดนี้อันนี้เฮาเลือก select ของไมค์แม่นบ่ล่ะ
อ่ะ
แล้วบัดนี้สเตอริโอบัดนี้ยามเฮาเปิดเพลงมันก็สิดัง
อันนี้กรณีที่เปิด
หรือ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คเห็นบ่มันสิดัง แล้วบัดนี้ถ้าสอง ถ้าเฮากด LR นะมันก็สิดังเช็คเช็คเช็ค ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เบา
เอาติ
อันนี้คือเอานะอันนี้ผมไลฟ์อยู่ด้วยนี่พี่กรณ์
เอาแต่ว่าไล่แบบส่วนตัวเด้อ
<laughs> ไลฟ์ส่วนตัวไลฟ์ส่วนตัว
ฮัลโหลฮัลโหล เช็ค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 
เบาไปไหมครับ
ฮัลโหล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  ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้ผมเพิ่ม
ฮัลโหล
สุดแสดงว่าผมต้องไปเล่นตรงไหนอีกไหมเอา
มันดังเยินบ่ครับเนี่ยที่แชมป์เฮ็ดเนี่ย
ดัง ดัง
โอ้ติ
ไง ดัง ก็ดัง
บ่แม่นมันแตกแล้วติมันคือดังควักคากควักคากเออผ่อนเสียงลงอีก
นั่นควักคากแล้วมัน อันนี้ผมปรับสุดนะนี่ผมปรับเสียงสุด นี่เบาลงแล้วเอา แสดงว่า
ฮัล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยแชมป์ก็ได้เดี๋ยว
เอาก็ผมไม่ฟังเสียงจริงเลยไงมันจะได้รู้ไงว่าต้องปรับตรงไหนเพราะว่าพี่กรณ์เซตมา1 2 3แล้วอ่ะผมจะได้รู้ว่าไอ้3ตอนออกในห้องอาจจะเพราะแต่ตอนออกอาจจะเสียงเบามันก็ไม่ได้มีประโยชน์ ถูกไหมอันนี้คือปรับไมค์เกือบสุดแล้วนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ถ้าออกยูทูบดีกว่าผม ถ้าในเบิ่งนั้นอยู่
หืม
อันนี้ก็ออกนะครับ
อืม
แต่ผมไม่ได้ตั้งแบบอันนี้นะเป็นบุคคลและสาธารณะเลยนั่น
โอเคไหมแชมป์ เบิ่งซอยกันเด้อเดี๋ยว นี่แหละมันมิกกันนี่แหละมัน ถ้าเราตั้งไว้
ทดสอบทดสอบ พี่กันไอเสียงจาก YouTube ตรงนี้มันไม่ดังเข้ามาในอันนี้ใช่ไหม
เบิ่งซอยกันเด้อเดี๋ยว เออนี่ดังแล้ว
ไปออกทีวีข้างหลัง
ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อมันออกทีวีเห็นบ่เนี่ย
ว่า ให้หนูออกใช่ไหม
ฮัลโหล
ฮะ
เช็คเช็คเช็ค
เอ๊ะทำไมมันไม่ไป @kku mail วะ นี่แหละตรงเนี้ย
เช็คเช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหล
ยังว่าเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
พี่กรณ์รับกล้องให้น้อง
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
หัวกะขาด
ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยุ้ยอย่าลืมทำพวกซอสพวกอะไรมาไว้ใส่นะ
เออได้ได้
เพราะว่าพี่จะแค่มาดูช่วยเรื่องเสียง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
กล้องหนึ่งเอากล้องสองดีกว่า
ฮัลโหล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 
สักครู่นะครับ มัน delay นะมัน delay อย่าลืมว่ามัน delay
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอเค น่าจะได้แล้วใช่ไหม อันนี้อัน EQ ยังไอ้บ่ได้ตั้งเลยนี่
ไม่
EQ ไอ้ตั้งเป็นแฟตไปเลยเลย
พี่กรณ์ออกค่ะแต่ไม่หนูไม่ออก
ตั้งเป็นแฟตไปเลยเนาะ EQ เนาะ
ครับครับแฟดเลยก็ได้
บ่ต้อง บ่ต้องปรับมันดอกเช็คเช็คเช็คเนาะเอาเป็นแฟตไปโลด ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค
ไม่
เออมันดังดีเลยใช่ไหมฮะ
หนูไม่ออกเลย
ฮะ เดี๋ยวรอก่อนนี้ก่อนไม่ใช่มันดับแล้วเหรอ
ไม่ดับยังเขียวอยู่เลย
ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค
น่ะยังเขียวอยู่เลยไม่ออกไม่ดับ
เลี้ยวเกณฑ์เหลือเกณฑ์กล้องเด้อบัดนี้เลี้ยวเก็บของเก็บห้อง ก่อนสิไปเฮาต้องซาดอันนี้ถิ่มไว้มื้ออื่น
ไม่พี่กรณ์ไม่พี่กรณ์ออกแต่ไม่หนูไม่ออกค่ะ
ออกวะ
บอบ่ได้ยินเลย
ยุ้ยไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
นี่ไงอยู่ใน iPad เนี่ยไม่ขึ้นเลยคือได้ขึ้นแต่เสียงพี่กรณ์
อยู่ลองเว้าดู
ทดสอบ1 2 3 1 2 3 4 5 6
1 ถึง 8
เบามากเลย
ของอยู่ไม่เด็ก
เนี่ยเสียงยังออกเบาอยู่นะพี่กัน
เสียงมันไม่ได้ออกไมค์อ่ะแต่เสียง
ของอยู่ไม่สองกันบ่
ใช่ครับใช่ของอยู่เป็นไมค์สอง
มันออกอยู่ในห้องค่ะ
LR โอเค บัตร1 ถึง 8 1 ถึง 8 1อยู่ลองเว้าดูล่ะ
ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบเอ๊ะทำไมอันนี้มันไม่ไปให้มันไปแต่อันนี้วะ
ไม่แม่นเอาซะเลย
ทำไมมันไม่ไป @KKU ให้วะงงมากเลย
เบาพี่กรณ์เสียงออกเบามากครับ
เราจะแก้ยังไงเนี่ยเฮ้ย เงืดจะฟ้องไร พี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเอ้ย
อยู่ลองเว้าดูอยู่
สละงง
โอ้ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค อยู่ลองเว้าดูครับ
ฮะ ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เออมาแล้วพี่กรณ์ของพี่กรณ์มาแล้ว
ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค อยู่ลองเว้าดูครับ
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เออมาแล้วพี่กรณ์ของพี่กรณ์มาแล้ว
ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค
KKU Mail wanjua@cvt@kku. ใช่ไหมวะ .kku ไหม
เอา LR เอา
kkumail.com ไหม
เซ็นไหม
อืม
เอา
เสียงมาแล้วแต่เบามากค่ะ
ดังไป เบา
ของยุ้ยเบาของพี่กรณ์ดังมาก
เสียงหนูมาแล้วแต่เบามาก
เอา นี่อันนี้มันก็ความหมายเดียวกันเห็นปะ
ครับผมอันนั้นผมรู้อยู่เพราะว่าในกรณีที่มันเบาจริงๆถ้ามันเร่งไม่ขึ้นผมก็จะมาหมุนอันนี้ไปอีกสักนิดนึง
อะไรกัน
ดังไป นี่ไหม
ครับ อันนี้เป็นตัวแทนอาจารย์บิ๊ก พี่กรณ์เป็นตัวแทนผอเพราะว่าพี่กรณ์เสียงดัง
ฮัลโหล ฮัลโหลเอ้าแล้วมันมิวอีหยังเนี่ยมิว
ทดสอบ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7
advance เอาธรรมดาก่อน
LR เดี๋ยว
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหลเอา ลอง
เอ้ยเอาซ้ำนี้ก่อน
ซ้ำนี่ก่อน
เอาง่ายๆก่อนจะ
มันสิงงมื้ออื่นมันสิงง
แมน ผมเนี่ยสิงง
ฮัลโหลเช็คเช็ค
อืม อืม มันสามารถเร่ง volume output ออกอีกได้ไหมพี่กรณ์
เร่งขึ้นใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเนี่ยอันนี้คือเปิดโทรศัพท์ดังสุดแล้ว
ฮัลโหลเช็คเช็ค นี่เฮากด set up มันสิมีคำว่ามอนิเตอร์อยู่ เห็นปะ level monitor and phone
รบกวนขอ
เช็คเช็คเช็ค
แล้วอันนี้พี่กรณ์ล่ะต้องได้ใช้ไหมสรุปอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ
อันนี้ยังครับอันนี้ bus 1ถึง8 bus 1ถึง8ก็คือ output ไหมครับ output ที่สิไปออกลำโพงสองตัวนะ
แสดงว่าอันนี้ไม่ได้ใช้
เช็คเช็คเช็ค
แล้วอันนี้พี่กรณ์ล่ะต้องได้ใช้ไหมสรุปอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ถูกไหมแสดงว่าอันนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้เปิดห้องทางโน้นผมก็ไม่ได้ใช้นะผมจะใช้แค่หนึ่งกับสอง
อันนี้ยังครับอันนี้ bus 1 ถึง 8 bus 1 ถึง8ก็คือ
ครับผม
output ไหมครับ แล้ววันนี้แชมกับปิดไปแชมกับปิดไป
หรือเปล่า แสดงว่าอันนี้ไม่ได้ใช้
นี่เอา output เนี่ยนะ นี่เห็นปะห้องนั้นมันจะเศร้าดังเด้ เห็นปะ
โอเคครับ
แต่ว่าคันอันนี้คือไม่ เข้าใจไหม อันนี้คือลำโพงของนั่น อันนี้คือไม่
โอเคครับ
แต่ว่าคันอันนี้คือไม่ เข้าใจไหม อันนี้
ยุ้ยยุ้ย iPad หน่อย เสียงมันวน
อันนี้คือไม่
ปิดเสียง iPad ให้หน่อย
ใช่ อันนี้คือไม่ นี่คือไม่ แล้ววันนี้ปุ่มนี่คือเสียงจากคอม
ครับ
อันนี้คือไม่ อันนี้เสียงจากคอม อันนี้คือ output ที่ว่าไปออกลำโพง
ข้างหลัง
ครับผมออกลำโพงข้างหลัง
โอเค ผมก็ได้ใช้ โอเคแต่ตอนนี้ยังไม่ใช้ผมจะใช้แค่หนึ่ง
โอเค หนึ่งนี่ก็คือควบคุมไมค์
ครับ
ควบคุมไมค์สองตัวอันนี้เขาเสียบไปถอดออก
ที่ก่อนเสียงมันแหลมแหลม
ถ้าเสียงมันแหลมถ้าเสียงมันแหลมห้องกดนี่เข้าไป
ก่อนหน้านี้มันก็เสียงดีอยู่
ห้องลดลงไป
เสียงว่าข่าวได้ไหมพี่ก่อน เสียงไม่เข้า
เช็คเช็คเช็ค
โอ้ เสียงพี่ก่อนเข้า
เข้าปะเข้าปะ เช็คเช็คเช็ค
เข้า เสียงพี่ก่อนเข้า
เช็คเช็คเช็ค
มันเสียงอะไรอู้หยีอู้หยีอู้หยี เสียงลมเสียงลมมาจากแสง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เออเดี๋ยวดังแล้วดังแล้ว เอาแฟต
เข้า
แฟต แฟต
อ๋อพี่กรณ์เอาไมค์ไว้ใกล้ อันนั้นเฉยๆใช่ไหม
โอเคอันนี้เป็นปั๊บปั๊บปั๊บ high shift low shift เป็น นี่ละคันอันนี้ก็คือ EQ มันแชมกับแตะเข้าไปเลยแชมจาก
ทำไมเสียงมันเป็นหวีดหวีด มันหวีดเพราะอะไรพี่กรณ์ ปิดลำโพงผมเลย จะฟังแต่จากหูฟังอย่างเดียว
มันหวีดกันวะ
หมดแล้ว ทำไมเสียงมันเป็นหวีดหวีด มันหวีดเพราะอะไรพี่กรณ์ ปิดลำโพงผมเลย จะฟังแต่จากหูฟังอย่างเดียว
มันหวีดกันวะ
หมดแล้ว ปิดลำโพงหมดเลย จะฟังแต่ใส่ของฟังอย่างเดียว หมดแล้ว
ฮัลโหลเช็คเช็ค
อ่ะโอเค
ดังอยู่ใช่ไหม
ดังดีแล้วครับ
เออโอเคเอา
อ่ะไม่ต้องปรับอะไร ยุ้ยขออีกรอบหน่อยครับยุ้ย
เธอบอกรักฉันในตอนสุดท้ายของเรื่องราว
ฮัลโหลเช็คเช็ค ดังอยู่ใช่ไหม
เมื่อถึงวันและเวลา
ร้องเพลง
ร้องเพลงใส่เลยจ้ะ
ร้องเพลงเสย
ครับยุ้ย
ฮัลโหลเช็คเช็ค
เธอ เธอน่ะเป็นคู่กัน
ยุ้ย เว้าไม่ทำไมยุ้ย
จ้ากันละบอกใส่ไหมล่ะนี่ร้องเพลงอยู่นี่
ไม่เอาร้องเพลง
ร้องเพลงให้ฟังอยู่นี่
ไม่เอาร้องเพลง
ถ้าหากรักฉันนี้ตอน
ฮัลโหลเช็คเช็ค เพิ่นล่ะเพิ่นน่ะ
ท้ายของเรื่องรา
อ๋อนี่มันเสียง
ว
เอาไป
เมื่อถึงวัน
จ้า กันละบอกใส่ไหม
และเวลา
เดี๋ยวไอ้ไปเก็บของกัน
ครับผม
พบกัน เธอ บอกกับฉัน เธอน่ะเป็นคู่กัน
อายุยขอแบบตั้งใจเปิดรายการให้นิดนึงหน่อยครับ
อะไรนะ
ขอแบบตั้งใจแบบเปิดรายการ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านผ่านรายการ
เอาอย่าแค่จมูกพัง
OAS Live นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Lifelong Education กันนะคะว่าการศึกษาปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรสำนักบริการวิชาการมีบทบาทอะไรใน ของ Lifelong Education กันนะคะวันนี้ค่ะเรามีแขกพิเศษมานะคะเป็นท่านผู้อำนวยการจากสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ชูชาติกมลเลิศค่ะสวัสดีค่ะ และท่านที่สองนะคะเป็นท่านรองผู้อำนวยการฝ่าย วิชาการค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภสิทธิ์คนใหญ่นะคะที่ท่านได้รับผิดชอบในเรื่องของ Lifelong Education ในวันนี้ค่ะซึ่งอันดับแรกนะคะเราจะมาพูดคุยและสอบถามกับท่านผู้อำนวยการของเราก่อนนะคะว่าความเป็นมาของความเป็นไปเป็นมาของ Lifelong Education นี้เป็นอย่างไรนะคะโอเคป่ะจบ
โอเค อันนี้ยังเปิดลำโพงอยู่ไหมเอ้ยยังเปิด iPad อยู่ไหม
ไม่ได้เปิดเสียง iPad
ท่านที่สองอาจารย์เบียร์
ความเป็นมาของความเป็นไปเป็นมาของ Lifelong Education นี้เป็นอย่างไรนะคะโอเคป่ะจบ
อันนี้ยังเปิดลำโพงอยู่ไหมเอ้ยยังเปิด iPad อยู่ไหม
เอาใส่คือว่าส่งสองอยู่นี่ว่าศัตรูเสียง
อะไรนะครับ
คือว่าส่งสองเขาเห็นอยู่นี่ว่าศัตรู
ว่ายังไม่ได้ส่งว่าจะส่งครับว่าจะส่งพี่
เออโอเค ลำโพงเดี๋ยว ชาร์จกัน อันนี้ด้วยใส่เป็นรอนบ่อินเตอร์คอม
อันใดจ้า
อินเตอร์คอมเนี่ย
อันใดเดี๋ยวบ่เห็นไปก่อน
นี่อินเตอร์คอม
ว่าอยู่
บออันนี้ฮะนี่เคยใส่
แม่หูขาดเลยตัวเนี่ยผู้ใดหมุนจนหูขาด โอ้ยพอไป หูขาดแล้ว
อ่ะยุ้ย
จ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ
ผู้ใดหมุนจนหูขาด
OAS ไลฟ์ผู้เข้าอบรมเท่าไหร่นะลืมแล้วผู้เข้าอบรมตอบไลน์ก่อนน้ำเด้อบอกไปพร้อมตอบไลน์ไปพร้อมเด้อโอ้ย100 คน <laughs> เรียกว่าข้าจะคุยงานอยู่สำเนียง เข้าสู่รายการ OAS Live จากสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะพบกับดิฉันวันวิสาธนาจินตวิทย์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ โอเคใช่ไหม
แจ่มแล้วแจ่มแล้ว
โอเค
แจ่มแล้วครับ ไม่คิดว่าอยู่ทำไมเสียงมันซ้อนพี่กรณ์ทำไมมาวางไว้หน้าโทรศัพท์ผม มันแต่เริ่มต้นใส่โทรศัพท์ผมอยู่ดีละ เอา
เอ๊ะแชมป์แล้วอันนี้ถ้าเราจะกำหนดให้ตัวไหนเป็น master
มันมี master เขียนอยู่นะพี่มันจะมีตัวหนึงที่เป็น master มันเขียนไว้ข้างๆหูนี่แหละ
นี่ปะ
มันจะเขียนว่า master
ตัว A
ครับนี่
อ๋ออ๋อโอเคตัว A ตัว
ตัวนั้นแหละครับ
A นะ
แมนครับตัวนั้นแหละครับเป็น master
โอเค
ผมจะเป็นลูกค้าได้
บอย
ไอ้ผู้เอาเด้อ
ไม่ก็ต้องให้คนที่สวิต